ล่าสุด สส.อดีตอนาคตใหม่แฉดำรงค์ พิเดช ไล่ตะเพิดคนกะเหรี่ยงยื่นหนังสือร้องพญาเสือไล่ที่ เมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่รัฐสภานายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส.บัญชีรายชื่อและนายมานพ คีรีภูวดล สส.บัญชีรายชื่อ พรรคอนาคตใหม่ พร้อมด้วยชาวกะเหรี่ยง อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี โดยนายวิโรจน์กล่าวว่า ระหว่างที่ชาวบ้านเขายื่นหนังสือ ต่อนายประภัสร์ โพธิ์สุทน ประธานคณะกรรมาธิการหรือกมธ.วิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาที่ดิน และการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน สภาผู้แทนราษฎร กรณีถูกชุดพญาเสือเข้าจับกุมชาวบ้าน โดยกล่าวหาว่ามีการบุกรุกพื้นที่ทั้งที่อยู่ระหว่างขั้นตอนการพิสูจน์สิทธิ์ตามพระราชบัญญัติหรือพรบ.อุทยานฉบับใหม่ 240 วัน ว่าชาวบ้านมีสิทธิ์อยู่ในพื้นที่ป่าดังกล่าวได้หรือไม่ ซึ่งได้มีกมธ.ท่านหนึ่งลุกขึ้นโวยวาย และไม่ให้ชาวบ้านยื่นหนังสือโดยระบุว่า ประชาชนไม่มีหน้าที่เข้ามายื่นหนังสือภายในห้องนี้ ให้ไปยื่นข้างนอก รวมทั้งพาดพิงว่าชาวกะเหรี่ยงเผาป่าแก่งกระจานทั้งที่ชาวบ้านได้รับอนุญาตจากประธานคณะกมธ.ให้เข้ามายื่นหนังสือในห้องประชุมได้ อย่างไรก็ตามตนเห็นว่าควรแยกแยะว่าคนแต่ละกลุ่มมีทั้งดีและไม่ดี ไม่ใช่เหมารวมว่าชาวบ้านทุกคนเผาป่า วันนี้เขาได้รับความเดือดร้อน จึงมาขอความช่วยเหลือจากกมธ.ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการ ด้านตัวแทนชาวกะเหรี่ยงกล่าวทั้งน้ำตาว่า กมธ.คนดังกล่าวคือนายดำรงค์ พิเดช หัวหน้าพรรครักผืนป่าที่เข้ามาขัดขวางไม่ให้พวกเรายื่นหนังสือ ซึ่งพวกเราไม่ได้มีเจตนาอื่น เพียงแค่มายื่นหนังสือขอความช่วยเหลือ เพราะได้รับความเดือดร้อน พวกเราเดินทางมาไกล ทั้งที่ไม่ได้อยากมาอยู่ท่ามกลางตึกสูง พวกเราชอบอยู่ในป่ามีต้นไม้และลำธาร ด้านนายมานพกล่าวว่าจากนี้จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อยื่นต่อนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรให้สอบจริยธรรมนายดำรงต่อไป ขณะที่นายดำรงกล่าวว่าขณะนั้นคณะกมธ.กำลังประชุมกันอยู่ ตนจึงสงสัยว่าทำไมไม่รับหนังสือกันนอกห้อง เหตุใดจึงต้องเข้ามายื่นระหว่างที่มีการประชุม อนาคตใหม่กลายพรรค ส่องโลโก้พรรคก้าวไกลสามเหลี่ยมสีส้ม เมื่อวันที่ 10 มีนาคม ปี 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เพจเฟซบุ๊กของสำนักกิจการพรรคการเมือง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้เผยแพร่ข้อมูลและภาพสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองที่ดำเนินกิจการอยู่โดยเป็นข้อมูลณวันที่ 9 มีนาคม ปี 2563 ว่ามีทั้งสิ้น 73 พรรคการเมือง ซึ่งนอกจากจะมีการระบุหมายเหตุว่าศาลมีคำสั่งให้ยุบพรรคการเมือง1พรรค คือพรรคอนาคตใหม่ และมีการสิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมือง1พรรค คือพรรคกสิกรไทยแล้ว ระบุถึงพรรคก้าวไกลที่อดีตสสของพรรคอนาคตใหม่เปิดตัวเมื่อวันที่ 8 มีนาคม ปี 2513 ว่าจะสมัครเป็นสมาชิกพรรคต่อไปว่าอยู่ในลำดับที่ 29 ของบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองที่ดำเนินกิจการอยู่โดยมีการวงเล็บชื่อเดิมว่าร่วมพัฒนาชาติไทยใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Move Forward Party รหัสสำหรับการบริจาคภาษีวงเล็บ 164 ชื่อย่อกก.หรือ MFP จัดตั้งวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2557 มีนางปีใหม่รัฐวงศาเลขาธิการพรรคทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรคมีคณะกรรมการบริหารพรรค 9 คน สมาชิกพรรค 2,690 คน มี 4 สาขาและมีตัวแทนประจำจังหวัด 13 แห่ง ที่ตั้งอยู่ที่ 737/14 มบ. มิตรภาพถนนอ่อนนุช 46 แขวงอ่อนนุช เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร ส่วนสัญลักษณ์หรือโลโก้ของพรรคมีลักษณะคล้ายสามเหลี่ยม เหมือนปุ่ม forward หรือลูกศรชี้ไปข้างหน้าและมีสีส้มคล้ายกับโลโก้ของอดีตพรรคอนาคตใหม่ มติชนรายงานระบุว่าพรรคก้าวไกลเดิมชื่อพรรคร่วมพัฒนาชาติไทยก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นพรรคผึ้งหลวง และมีการเปลี่ยนชื่อกลับไปเป็นพรรคร่วมพัฒนาชาติไทยและได้มีการประชุมใหญ่สามัญพรรคเพื่อเปลี่ยนแปลงชื่อสัญลักษณ์ของพรรครวมถึงคณะกรรมการบริหารพรรคและมีการแจ้งนายทะเบียนพรรคการเมืองซึ่งนายทะเบียนพรรคการเมืองได้มีการตอบรับการขอเปลี่ยนแปลงชื่อโลโก้และกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ไปเมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้ว โดยขณะนี้เหลือเพียงขั้นตอนของการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแต่ความเป็นพรรคก้าวไกลมีผลสมบูรณ์แล้วนับตั้งแต่ที่ประชุมใหญ่สามัญของพรรคมีมติ ปิยบุตรลั่นปรารถนาดีถ้าผมกับธนาธรหยุดหมายความว่าผมแพ้ วันที่ 10 มีนาคม ปี 2563 นายปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ โพสต์ข้อความตอนหนึ่งในการให้สัมภาษณ์พิเศษสื่อมวลชนผ่านเฟซบุ๊กปิยบุตรแสงกนกกุลว่าถ้าผมกับธนาธรหยุดก็หมายความว่าผมแพ้ วิธีการที่เขาเลือกใช้สำเร็จอีกแล้ว จึงต้องยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อ เชื่อว่าสิ่งที่ผมกับธนาธรทำเป็นความปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมือง หวังอยู่ทุกวันว่าผู้มีอำนาจในปัจจุบัน จะมองเห็นตรงนี้แล้วเดินหน้าหาทางออกด้วยกัน ใช้วิธีการแบบเดิมแก้ปัญหาไม่ได้ ด่วนกกต.มีมติดำเนินคดีอาญาธนาธรปมถือหุ้นสื่อ ชี้โทษหนักทั้งคุก 10 ปี เมื่อวันที่ 10 มีนาคมมีรายงานว่าที่ประชุมกกต.มีมติให้สำนักงานกกต.ดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจ ทุ่งสองห้องให้ดำเนินคดีอาญากับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่กรณีรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกตั้งสสแต่ยังใช้สิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งผิดมาตรา 151 พรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2561 หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2562 ให้สมาชิกภาพสสของนายธนาธรสิ้นสุดลง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 3 จากกรณีถือหุ้นสื่อบริษัทวีลัคมีเดียจำกัดอยู่ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปี 2562 ซึ่งเป็นวันที่พรรคอนาคตใหม่ยื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อต่อกกต.โดยโทษตามมาตรา 151 ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งผู้นั้นมีกำหนด 20 ปี ทั้งนี้การพิจารณาเรื่องดังกล่าวหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้สมาชิกภาพสสของนายธนาธรสิ้นสุดลง สำนักงานกกต.ได้มีการเสนอเรื่องให้ที่ประชุมกกต.พิจารณาไม่น้อยกว่า 3 ครั้ง แต่ที่ประชุมกกต.ได้ให้ทางสำนักงานนำเรื่องดังกล่าวไปปรับปรุงเนื่องจากเห็นว่าการจะดำเนินคดีอาญากับนายธนาธรแตกต่างจากคดีตัดสิทธิ์ทางการเมืองที่ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ โดยคดีอาญานั้นต้องมีข้อมูลที่ชี้ให้เห็นถึงเจตนาว่าขณะที่นายธนาธรยื่นลงสมัครรับเลือกตั้งสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่นั้นนายธนาธรรู้ว่าตนมีลักษณะต้องห้ามใช้สิทธิสมัครตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 แต่ยังคงสมัคร พยานหลักฐานประกอบจึงต้องมีน้ำหนัก เพราะการสู้คดีที่ต้องสู้กันถึง 3 ศาล อย่างไรก็ตามการแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนจากเหตุนี้ไม่ใช่นายธนาธรเป็นคนแรกที่กกต.ดำเนินการ โดยก่อนหน้านี้ผู้สมัครสสที่กกต.มีคำวินิจฉัยว่ารู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเพราะมีลักษณะต้องห้ามเช่นสังกัดพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองเดียวไม่ถึง 90 วันจนถึงวันเลือกตั้งกกต.ก็จะมอบให้สำนักงานกกต.ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สน.ทุ่งสองห้องเช่นเดียวกัน หมอเก่งพรรคก้าวไกลอัดมาตรการแก้โควิด-19 รัฐบาลล้มเหลว หมอเก่ง วาโย อัศวรุ่งเรือง สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีภาวะวิกฤตไวรัสโควิด-19 ว่า มี 3 ประเด็นที่จะพูดถึงดังนี้ เรื่องที่ 1 ความล่าช้าของมาตรการภาครัฐ ซึ่งมักจะช้ากว่าสถานการณ์อย่างน้อย 1 ก้าวเสมอเช่น กรณีผู้ใช้แรงงานที่เกาหลีใต้ เดินทางกลับมาก็ขาด มาตรการกักตัว หรือจำกัดบริเวณที่เป็นรูปธรรม ซึ่งล่าสุด ก็เพิ่งมีการประกาศออกมากำหนดให้ผู้เดินทางกลับจากประเทศเสี่ยง 4 ประเทศคือจีน เกาหลีใต้ อิหร่าน และอิตาลี ที่รัฐต้องจัดการ แต่ทว่าก็ช้าไปเสียแล้ว มีคนจากกลุ่มประเทศเสี่ยงนี้เข้ามาก่อนเช่น ผู้ใช้แรงงานไทยที่กลับมาจากเกาหลีใต้กว่า 200 คน เป็นต้น จะเห็นว่านอกจากนี้ปัญหาไวรัสโควิด-19 ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายเดียว ต้องมีการบูรณาการร่วมกระทรวงอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคม กระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงพาณิชย์เป็นต้น เรื่องที่ 2 การกักตัวซึ่งขณะนี้ประเทศไทยไม่มีการปิดกั้นเที่ยวบินที่มีความเสี่ยงเลย รัฐบาลให้น้ำหนักแต่เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งเรื่องสาธารณสุขและความมั่นคง สุขภาพอนามัยประชาชนต้องให้น้ำหนักมากขึ้น ข้อเสนอคือควรเริ่มมีกระบวนการจัดโควต้าวีซ่าให้เที่ยวบินบางประเทศ และหากกลัวกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือกระทบเศรษฐกิจ ภาคธุรกิจก็ควรใช้มาตรการกักตัวอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ใช่ใช้แต่กับคนไทย เรื่องที่ 3 การใช้หน้ากากอนามัยและกระจายหน้ากากอนามัยต้องเท่าเทียม ทั่วถึงและเพียงพอและต้องไม่ปล่อยให้มีการหากำไรจากการขายหน้ากาก วาโยกล่าว